สวัสดีครับบ่าวเท็น and บ่าวมิตร channel นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ครัวนครยกนะครับ อาอาหารตามสั่งส้มตำครับน้ำแข็งใส แล้วก็ที่นี่จะมีไก่ย่างแซ่บๆครับ ตอนเช้าๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเพิ่มเติมพิเศษนะครับ เป็น ร้านยำแซ่บๆครับผม ตอนนี้ก็กำลังเปิดบริการแล้วนะครับ ตอนนี้เราเปิดบริการอยู่ที่บ่ายสามถึงประมาณสองทุ่มนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็มาดูบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมของเสร็จแล้วนะครับ อ่า ก็มีวัตถุดิบให้เลือกหลายอย่างครับ ตั้งแต่ อ่า เป็นปูม้านะครับ สดๆครับ คัดพิเศษไซส์พิเศษเลยครับสำหรับลูกค้านะครับ ครับ มีกุ้งครับ กุ้งตัวโตๆมากเลยครับ
เราไม่ทำกายภาพเราไปฉีดยาบาดทะยักมา
เรากายภาพไม่ทำหรอ
เกี่ย
สวัสดีครับบ่าวมิตรสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ครัวนครนายกนะครับ
ดูตา
ตอนนี้กำลังตั้งร้านอยู่ใช่ไหมครับ โอ้วันนี้มีของหลากหลายมากเลยครับ
ใช่ครับ
อ่า มีอะไรบ้างครับ น่าสนใจ
เยอะมากเลยวันเนี้ย
อ่า อ่า ไส้กรอกใช่ไหมครับ แล้วก็มีมีหอยนะครับ มีปลาหมึกครับ มีกุ้งครับ กุ้งไซส์ตัวโตมากเลยครับ ไซส์นี้นะครับ ปูก็ นี่ครับ ไซส์ปูครับผม ตัวเท่าประมาณฝ่ามือครับผม ก็มี อ่า แครอทนะครับ มีข้าวโพดครับผม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีมะม่วงครับ เป็นยำมะม่วงครับ แล้วก็มีเห็ดครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เห็ดเห็ดใครที่ชอบเห็ดครับ เมนูสุขภาพนะครับ แล้วก็ ครับน้ำมะนาวอะไรทุกอย่างนะครับ ก็ผ่านไปผ่านมานะครับ พิกัด ตำบลเกาะหวาย อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกครับ เส้นทางจะไปขา อ่างเก็บน้ำวังบอนนะครับ ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวกันเยอะครับ ถ้าผ่านมาทางนี้นะครับ ก็สามารถที่จะแวะที่ร้านครัวนครนายกได้นะครับ อ่า อยู่ข้างถนนเลยนะครับ อ่า ถ้าเกิดจะไปคืออ่างเก็บน้ำวังบอนครับ สามารถที่จะแวะใช้บริการได้นะครับ แล้วก็พิเศษมากนะครับ ตอนนี้ครับ กับโครงการคนละครึ่งของทางรัฐบาลครับ ที่ช่วยเหลือประชาชนครับ ที่ทำกิจการค้าขายนะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาใช้บริการกับครัวนครนายกได้นะครับ มีแอปพลิเคชันกับกระเป๋าตังค์เข้าใช้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นลูกค้าของคนละครึ่งนะครับ
ไหนอะข้าวโพดเราอ่ะ
นี่ ขอบคุณมากนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้ยฝันนี้ก็คงต้มทันหรอก ไหนกายภาพมาเป็นไง ไฟดับครับ
อันนี้เป็นยำตีนไก่หรือว่าอะไรครับ
ยำรวม
ยำรวมนะครับ
รวมแบบเลือกเอา
แต่ว่าอันนี้คือเราสามารถที่จะหยิบแล้วก็ใส่ตะกร้าน้อยๆครับ แล้วก็มาให้พ่อค้ายำได้นะครับ อันนี้เป็นตีนไก่แล้วก็มีกุ้งมีหมึกนะครับ มีหอยนะครับ อันนี้เรียกเป็นคางหมึกนะครับ แต่ว่าปูครับ ใส่เห็ดด้วยนะครับ ได้ครับได้ครับ
ป้อนไหมครับ
บริการกินได้ด้วยเอาไหมครับ
จะกินแทนให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะแซ่บเผื่อครับผม อันไหนครับ
เนี่ย ยำ รวมรวมอะไรมั่งครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกมา
It's been three days since I've seen you, and I just can't take it, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, Oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I
ตอนนี้ลูกค้าก็มาอุดหนุนที่ร้านครัวนครยกนะครับกำลังจะสแกนคนละครึ่งครับ
วันนี้ซื้อร้อยยี่สิบบาทยำสองถุงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
วันนี้ สองครับผม ครับ ก็สะดวกครับใช้ง่ายนะครับ
โอเคค่ะ
อ่า อันนี้โชว์ยอดนะครับ
เชิญหน่อยเชิญหน่อย
นี่ครับผม
เยอะมากค่ะแล้ว
confirm ครับอร่อยไหมครับ
อร่อยแล้วก็ราคาถูกค่ะราคาประหยัดมากค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
I just gotta know, gotta, oh, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know.